แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า PicsArt นะคะ เข้าไปแล้วก็ ไป ทำการเลือกรูปภาพนะคะ ก่อนเลือกรูปภาพเราก็ไปเลือกผืนผ้าใบก่อนนะคะ ว่าเราต้องการที่จะทำตัดภาพชุดเนี่ย ใน ขนาดเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้คุณนางจะใช้ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะนะคะ อ่ะแล้วก็ ไปค่ะ หลังจากนั้น ก็ไปที่ แก้ไขนะคะ เราไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะตัดที่เป็นภาพชุดนะคะ นางก็ไปเลือกค่ะ นางเลือกไว้แล้วนะนะคะ เป็นภาพนี้ ปรับขนาดภาพค่ะ ให้เท่ากับพื้นที่ที่เราเลือกมา ปรับขนาดภาพให้กับให้เท่ากับ ขนาดของพื้นที่ที่เราต้องการ ได้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ การที่เราจะตัดภาพชุดให้มันได้สัดส่วนที่เราต้องการเนาะ ตอนนี้คุณนางจะทำภาพชุดที่มีขนาดเท่ากับหนึ่งต่อสามนะคะ เราต้องใช้ เส้นกริดนะคะ เข้ามาช่วยนะ แบบนี้เลยนะคะ นี่สังเกตว่าเส้นกริดจะเป็นแบบนี้นะนะคะ ตอนนี้เราต้องการจะตัดภาพชุดแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ถ้าเราอยากได้แนวตั้งตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเราเราอยากได้แนวนอนเราก็หมุนเอานะคะ เมื่อได้สัดส่วนที่เราต้องการแล้วนะคะ เส้นกริดตัวนี้ เราจะต้องทำให้เขาเนี่ย คือ ปรับ opacity นะคะ ปรับความบางของเส้นทึบลงไปนะคะ ให้บางที่สุด แต่ให้เรามองเห็น หลังจากปรับให้ได้ขนาดแล้วนะคะ เราก็ กดที่นำไปใช้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการตัดแล้วนะ เราก็เลือกเครื่องมือค่ะ ไปที่เครื่องมือเสร็จแล้วไปที่ตัดรูป เราจะตัดรูปแรกก่อน ปรับให้ตรงกับเส้นกริด แล้วก็บันทึก บันทึกเสร็จนะคะ เราจะ ทำการย้อนกลับไปนะคะ ที่ภาพเดิมนะนะคะ แล้วก็ทำการตัดส่วนต่อๆไปนะคะ คือใช้เครื่องมือตัวเดิม ตัดรูปเหมือนเดิม ปรับให้ได้ขนาด กดนำไปใช้ แล้วก็บันทึก ทำแบบนี้นะคะ จนครบทุกภาพที่เราต้องการตัด ส่วนภาพตรงกลางนะคะ ส่วนภาพตรงกลาง ให้เข้ามุมก่อนนะคะ ให้เข้ามุมก่อน มุมไหนก็ได้นะ ปรับขนาดเข้ามุม หลังจากนั้นเลื่อนรูปภาพค่ะ เลื่อนรูปภาพส่วนที่อยู่ตรงกลางนะนะคะ มาให้พอดีกับกรอบที่เราจะตัด เสร็จแล้วก็ กดปุ่มนำไปใช้เหมือนเดิม บันทึกค่ะ อันนี้คือขั้นตอนในการตัดรูปภาพนะคะ ให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกลับไปที่เริ่มต้นใหม่เลย ไปเลือกรูปภาพที่เราทำการตัดมาเมื่อกี้ เริ่มตั้งแต่รูปที่หนึ่ง ตรงส่วนนี้พอเราเลือกรูปภาพเข้ามานะคะ เราจะมีการใส่ข้อความนะคะ แล้วก็ปรับแต่งรูปภาพใส่สติกเกอร์ เอาสติกเกอร์มาวางนะคะ ใส่ข้อความ ปรับแต่งขนาดของข้อความตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็ใส่สีข้อความ มีเส้นขอบไหม ปรับขนาดของเส้นขอบ ใส่เงา อันเนี้ยขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ ว่าเราจะต้องการข้อความแบบไหนตกแต่งแบบไหนนะคะ ตรงเนี้ยครูนางพอใจแล้ว ต่อไปเป็นข้อความอีกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ข้อความที่ได้ก็มาปรับแต่งให้ได้ขนาดที่เราต้องการ เติมเงา เหมือนเดิม ตกแต่ง ต่อไปก็เพิ่มข้อความเข้ามาอีก ก่อนเพิ่มข้อความเราก็ใส่สติกเกอร์ข้างล่างนะคะ เพื่อเป็นแบบว่าให้มันดูแบบ ดูมีสีสันหน่อย ตรงสติกเกอร์เราสามารถปรับสีได้นะคะ แล้วก็ปรับสีตามที่เราต้องการเลย แล้วก็ใส่ข้อความที่เราต้องการเข้าไป พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วก็ตกแต่งเหมือนเดิมนะคะ ให้ได้ขนาดที่เราต้องการ ปรับขนาด ใส่สีข้อความ ใส่ขอบไหม ใส่ขอบก็นะคะ ปรับได้ ปรับได้หมดนะคะ พวกข้อความ ได้ตามที่เราพอใจ ตอนนี้คุณนางโอเคแล้วแบบนี้นะคะ รูปแรกเสร็จแล้วนะคะ เออแต่สุดท้ายลืมไปนะคะ ว่าคุณนางใส่ มีโลโก้นะคะ ของตัวเองใส่เข้าไปด้วย ก็เพิ่มโลโก้เข้ามา ไปดูโลโก้นะคะ อ่า แล้วก็ใส่โลโก้เป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์ของเรา เป็นโลโก้ของเราเข้าไปหน่อยนึงนะคะ ตรงนี้ แค่นี้เรียบร้อยแล้ว รูปที่หนึ่งนะคะ แล้วก็นำไปใช้ แล้วก็ทำการ บันทึกให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็กลับค่ะ กลับไปทำที่รูปที่สอง เหมือนเดิมค่ะ พอเลือกรูปเข้ามานะคะ ก็ คุณมีการใส่สติกเกอร์เข้าไปเนาะ เลือกสติกเกอร์ สติก ปรับขนาดของสติกเกอร์ ปรับตามที่เราต้องการเลยนะคะ ใส่ข้อความค่ะ ตรงข้อความก็สามารถที่จะเลือกฟอนต์นะคะ รูปแบบตัวอักษรเข้าไป โอเคนะคะ ใช้ฟอนต์ตัวนี้ ปรับแต่งสี สีเส้นขอบ ปรับขนาดของเส้นขอบตามที่เราต้องการ ใส่ข้อความเพิ่มเข้าไป ปรับตำแหน่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปใช้ นะคะ แล้วก็บันทึก ทำแบบนี้จนจบนะคะ จนเสร็จสิ้นทุกภาพที่เราตัด กลับไปที่ภาพที่สองตรงกลาง เสร็จแล้วก็บันทึก ไปที่รูปที่สาม สุดท้ายก็บันทึกนะคะ เรียบร้อยเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย ทุกคนทำได้นะคะ ทุกท่านสามารถทำได้เลยเนาะนะคะ แล้วเวลาที่เราไปจัดเรียงลงใน เฟซบุ๊ก หรือเพจนะคะ เราต้องจัดลำดับดีๆนะคะ จัดลำดับรูปภาพ ตั้งแต่ภาพที่หนึ่งนะคะ สอง สาม นะคะ เรียง เนี่ยค่ะ ก็จะได้รูปภาพที่เป็นภาพชุดแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ